สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะเป็น episode ที่ 2 ของ Soneva Kiri Koh Kood หรือ Valentine Trip ปี 2022 ของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งคลิปนี้นะคะเราจะพาไปดูว่าใน 1 วันเนี่ยเราทำอะไรกันบ้างนะคะ ก็จะเป็น daily activity แล้วก็มีอะไรบ้างที่เราสามารถใช้บริการได้ซึ่งรวมกับแพ็กเกจของที่นี่มาเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ ตามไปชมกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Trips in My Memory นะคะ ช่องนี้เราจะพูดถึงเรื่องราวของการท่องเที่ยวช้อปปิ้งไลฟ์สไตล์แล้วก็sharing เรื่องราวต่างๆ จากประสบการณ์ของ Knot นะคะ ก็จะพาทุกท่านเดินทางไปในที่ต่างๆนะคะ ก่อนอื่นใครยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดให้กันด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนข้างๆกันไว้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะกับ Knot ที่ Trips in My Memory นะคะ คลิปนี้เป็น episode ที่ 2 นะคะ ของ Soneva Kiri Koh Kood นะคะ ซึ่งเราจะเริ่มกันที่ Fitness and Spa ของ Soneva Kiri Koh Kood นั่นเองค่ะ ก็ต้องบอกว่าเราตื่นมาสายๆมีความเวลาว่างอยู่เล็กน้อยนะคะแต่ปวดหลังพอสมควรค่ะ จริงๆเป็นโรคเรื้อรังนะคะ เป็นออฟฟิศซินโดรมนะคะ ก็เลยขอมาให้butler ค่ะ พามาชมว่าห้องสปามีอะไรบ้างนะคะ ก็จะได้booking นะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาใช้บริการเขากันค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะคะว่าที่นี่มีอะไรกันบ้างเนาะ spa ที่นี่มีห้องสปานะคะ ก็คือบรรยากาศเนี่ยก็จะคล้ายๆกับที่วิลล่าเนาะ มีความ private สูงทีเดียวค่ะ มีห้องน้ำนะคะ แยกระหว่างหญิงชาย แล้วแต่ละห้องอ่ะก็มีความใหญ่โตอลังการนะคะ ซึ่งเราไม่ได้ถ่ายทำข้างในมาให้ เพราะ concern ไปที่ privacy ของผู้ใช้บริการท่านอื่นนั่นเองนะคะ แขกท่านอื่นด้วยนะคะ แล้วเดินเข้ามาในบริเวณ spa ฟิตเนสนะคะ เดินเข้ามาเรื่อยๆ ด้านบนนะคะ ก็จะเป็นฟิตเนสนะคะ ห้องฟิตเนสที่เนี่ยออกกำลังกายไปก็จะมองวิว เห็นวิวของทะเลของ Koh Kood ไปนั่นเองนะคะ ต้องเรียกว่าสวยงามทีเดียว แต่ณเวลาที่เราเข้าไปอะค่ะ พอดีว่ามีแขกใช้บริการอยู่ คือจริงๆ ถ้าเราจะเข้าใช้บริการเราต้องจองก่อนนะคะ แต่เราไม่ใช่คนที่รักการออกกำลังกายขนาดนั้นนะคะ ก็เลยแค่จะพามาให้ดูขนาดแล้วก็อุปกรณ์ที่อยู่ในนั้นเนี่ยมีความใหญ่โตอลังการพอสมควร เรียกว่าเป็น Luxury Fitness ฟิตเนสดีๆ อันหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ ไม่ใช่แค่ฟิตเนสของโรงแรมหรือขนาดเล็กธรรมดานะคะ คือเรียกว่าไม่ได้มีแค่ไว้ให้พอใช้เท่านั้นเองค่ะ แต่เรียกว่ามี คือไม่ได้มีแค่พอมีอ่ะ คือมันมีจริงจังนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ถ้าเราวิ่งหรือใช้อุปกรณ์ต่างๆ ก็จะสามารถมองเห็นออกไปข้างนอกได้นะคะ ตกบ่ายนะคะ แดดร่มลมตกน้ำ เรียกว่าทะเลก็ลงนะคะ เราก็ออกไปเดินจับปูเสฉวนนะคะ จริงๆ คือเดินเล่นเฉยๆนะคะ เพื่อจะดูว่าน้ำมันเป็นยังทะเลน้ำลงไปค่อนข้าง เรียกว่าหาดโผล่ขึ้นมาเยอะมากเลยนะคะ แต่ตอนเช้าเนี่ยน้ำขึ้นมาจนถึงริมตลิ่งของที่บ้านพักเราเลยนะคะ ก็ลงไปเดินเล่นนะคะ แต่ถามว่าเล่นน้ำทะเลไหม ก็ไม่เล่นนะคะ เล่นน้ำสระนะคะ ก็นี่ค่ะ มีปูเสฉวนค่อนข้างเยอะมากๆเรียกว่าความอุดมสมบูรณ์หรือ Ecosystem ระบบนิเวศของ Koh Kood เนี่ยยังดีมากๆนะคะ แล้วก็มีเปลือกหอยมากมายให้ ปูลมหรือปูเสฉวนนะคะ อยู่เป็นบ้านนะคะ ก็สามารถเปลี่ยนได้ด้วยขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ของเปลือกหอยเนาะตัวขนาดของปูก็จะเป็นไปตามนั้นตกเย็นนะคะ เราก็ไปดินเนอร์ที่ South Beach กันนะคะ ซึ่งวันนี้เขาก็จะเป็นเรียกว่าเป็นบุฟเฟ่ดินเนอร์นะคะ by the beach นะคะ ซึ่งก็ include มาแล้ว ราคา include มาแล้วกับแพ็กเกจแล้วก็เรียกว่าเป็น sunset นะคะดินเนอร์ก็บรรยากาศโรแมนติกค่ะ ฉลอง Valentine นั่นเองค่ะ แล้วก็กลางคืนเนี่ยเขาจะมีการฉายหนัง แล้วก็มีคอนเสิร์ตแบบเรียกว่าเป็นไลฟ์คอนเสิร์ตนะคะ เป็นดนตรีสดเล่นให้ฟังนั่นเองค่ะ แต่พอตกค่ำนะคะ บรรยากาศเนี่ยเราให้ดูนะคะว่าพระอาทิตย์กำลังจะตกดินก็ เงียบสงบนะคะ แล้วก็มี ถ้ามองลงไปเนี่ยเนื่องจากน้ำลงแล้วนะคะ ก็จะมีชิงช้านะคะ ที่หลาย ๆ ท่านเนี่ยมักจะถ้ามาพักที่นี่ก็จะลงไปถ่ายรูปกันตรงนั้นนะคะ แต่ต้องบอกว่าเราไม่ได้ลงไปนะคะ แล้วก็จะมีเรือนะคะ สามารถเล่นได้เนาะนี่คืออาหารค่ำของเราค่ะ เป็นอาหารทะเลทั้งหมดทะเลเผามี อาหารมากมาย และค่ำวันนี้เราก็ไปชมนะคะ Cinema Paradiso โรงหนังกลางน้ำนั่นเองนะคะ เป็นหนังกลางแปลงค่ะ ซึ่งถ่ายอะไรมาไม่เห็นเลยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ Trips in My Memory ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ